มา ดูอนุกรมนะ วันนี้มาเรียนเรื่องอนุกรม การบวกอนุกรมเลขอนุกรมเดี๋ยวนี้ออกบ่อยข้อสอบกิฟนะ สูตรแรกก็ไง บวกเลข1บวก2บวก3ไปเรื่อยถึง n สูตรคือตัวสุดท้ายนี่นะตัวสุดท้าย n คือตัวสุดท้ายบวก1ส่วน2ทีนี้ ประเด็นรู้ไหมใครเป็นคนคิดสูตรนี้ คาร์ลเฟเดริกเกาเขาเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์1ใน3ที่เก่งที่สุดในโลก อัศจรรย์กว่านั้นเกาแม่งคิดสูตรนี้ได้แต่อยู่ป.2 โอ้โหป.2 เราทำอะไรแกพาเดินมาจากห้องน้ำอยู่เลยแต่เขาเป็นไง โคตรเทพเนี่ยคาร์ลเฟเดริกเกาเป็นคนคิดโอ้โหมันไม่ทำอะไรอะนั่งบวกกันเนี่ยคิดสูตรออกมา เกาไม่หยุดแค่นั้นเกาไปต่อเกาบอกว่าโหไหนๆกูคิดกำลังหนึ่งแล้ววะ ไหนๆเกาคิดกำลังหนึ่งแล้ววะเกาขอคิดกำลังสอง เกาบอกว่าถ้ากำลังสองเหรอสบายมาก n บวก1 2 n บวก1ส่วน6ทำเลยเกาคิดมาแล้วอัศจรรย์กว่านั้น อันนี้ป.2 ใช่ไหม2 ปีต่อมาเกาคิดสูตรนี้ได้ เป็นไงโคตรเทพ ต่อมาเกาไม่หยุดแค่นั้นเกาไปถึงกำลังสาม ไปบวก n กำลังสาม เกาบอกว่านี่ไงเอาอีนี่นะเอาอันแรกนะ มาบวก1หาร2ทั้งหมดกำลังแล้วก็จับมายกกำลังสองอีกทีแค่นั้นเอง แล้วก็ตายหาจากโลกนี้ไปเลยกำลังสี่รอพวกแกคิดที่มันได้โอเคนะต่อครูให้สูตรพิเศษ special เข้าไปอีก สูตรพิเศษ สูตรนี้จริงๆเป็นสูตรของลำดับเลขคณิตเรียนตอนไหนม.5 ดูนะ an เท่ากับ a1 วงเล็บ n ลบ1คูณ d ถ้าเราได้สูตรนี้นะเราชนะเลยเราชนะทุกสนามเลย Sn เท่ากับ a1 บวก an n ส่วน2โหครูปวดตับว่ะอย่าเพิ่งปวดไตนะเว้ย มาดู an คือ ตัวสุดท้าย a1 คือ ตัวแรก n คือจำนวนเขียนอาจารย์ให้มันอาจารย์ d different คือผล ต่างโอเค Sn คือผล บวก อันนี้เรียกลำดับ เลขคณิตอันนี้เรียก อนุกรม เลขคณิต จริงๆมันมีเลขคณิตกับเลขาคณิตเนาะเด็กๆก็เรียนเลขคณิตไปก่อนนะอันนี้ special ได้สูตรนี้ชนะเลย ชนะทุกสนามสอบเลยนี่คือสูตรหลักๆที่เราใช้ทั้งหมดโอเคนะ ครูลบนะมันอยู่ในชีตเราอยู่แล้วแต่ special ต้องจดเข้าไปนะ โอเคมาดูเลยข้อที่1บอกว่าอะไร